8 เรื่องที่ต้องรู้ก่อนซื้อทรัพย์ยึด สวัสดีค่ะทุกคนติ๊ดนะคะจาก CondoNewb ค่ะ วันนี้เนี่ยติ๊ดมาด้วยประเด็นที่ทุกคนอาจจะกำลังสงสัยอยู่นั่นก็คือการซื้อบ้านทรัพย์ยึดนั่นเองค่ะ เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าทรัพย์ยึดเนี่ยมันคือทรัพย์ที่เจ้าหนี้เนี่ยยึดมาจากลูกหนี้ค่ะ ทั้งเจ้าหนี้ที่เป็นบุคคลธรรมดาแล้วก็ธนาคารเนี่ยยึดมาเพื่อนำไปขายทอดตลาดค่ะ ซึ่งราคาเนี่ยก็จะถูกกว่าทรัพย์ทั่วๆไปเนาะด้วยความที่มันมีราคาถูกเนี่ยก็เลยเป็นที่จับตามองของคนที่จะซื้อมาอยู่เอง แล้วก็คนที่จะซื้อมาลงทุนค่ะ วันนี้เนี่ยติ๊ดก็เลยจะมาบอกข้อดีและข้อควรระวังก่อนที่จะซื้อทรัพย์ยึดกันค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข้อดีของทรัพย์ยึดกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อ1นะคะ ราคาถูกกว่าตลาดเยอะค่ะ เพราะว่าทรัพย์ที่เขานำมาขายเนี่ยเขาต้องการปล่อยให้ได้เร็วที่สุดค่ะ เพื่อนำเงินมาใช้หนี้ซึ่งอาจจะถูกกว่าราคาตลาดเนี่ยถึง 50% เลยค่ะทุกคน 2. ไม่ต้องกังวลเรื่องปัญหากรรมสิทธิ์ค่ะ เพราะว่าทรัพย์ส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกธนาคารยึดมา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะตัดเรื่องปัญหากรรมสิทธิ์ออกไปได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนโกงเลยค่ะ 3. ได้ทำเลที่ต้องการค่ะ เพื่อนๆ คนไหนเนี่ยอยากจะซื้อบ้านหรือว่าคอนโด แล้วก็มีทำเลในดวงใจอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมบังคับคดีได้เลย แล้วก็เลือกทำเลที่เราต้องการ และก็เลือกทรัพย์ที่ถูกใจจากในเว็บไซต์ได้เลยค่ะ 4. ยื่นกู้ง่ายค่ะ หลายๆ ธนาคารเนี่ยก็ยินดีที่จะปล่อยกู้อยู่แล้วหากตรงกับเงื่อนไขของเขาเนาะแต่ธนาคารที่จะทำให้ปล่อยกู้ง่ายยิ่งขึ้นเนี่ยก็คือธนาคารที่เป็นเจ้าของทรัพย์ค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยก็อยากจะปล่อยทรัพย์เนาะแล้วก็อยากได้ลูกค้าสินเชื่อด้วยค่ะ มาต่อกันที่เรื่องที่ต้องระวังก่อนซื้อทรัพย์ยึดกันค่ะ ข้อ1นะคะ สภาพบ้านเนี่ยอาจจะไม่ได้สะอาดเอี่ยมอ่องค่ะ เพื่อนๆต้องทำความเข้าใจก่อนว่าบ้านทรัพย์ยึดเนี่ยเป็นบ้านที่ถูกยึดมาค่ะ ดังนั้นสภาพบ้านเนี่ยก็จะเดิมๆเหมือนกับที่เจ้าของเก่าเคยอยู่ค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะเตรียมเงินส่วนหนึ่งค่ะ ไว้รีโนเวทบ้าน ข้อ2ค่ะอาจจะต้องเข้าเจรจากับเจ้าของบ้านเดิมค่ะ เจ้าของบ้านเก่าเนี่ยอาจจะยังไม่รู้เนาะว่าบ้านของตัวเองเนี่ยถูกยึดเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องเข้าไปเจรจากับเจ้าของบ้านเดิมค่ะ ซึ่งบางธนาคารเนี่ยอาจจะเข้าไปเจรจาให้เรา แต่ว่าบางธนาคารเนี่ยเขาก็ให้เราไปเจรจาเองค่ะ 3เนี่ยเราจะไม่ได้เห็นด้านในตัวบ้านหรือว่าคอนโดค่ะ เพราะว่าตอนที่เราซื้อทรัพย์ยึดเนี่ยเจ้าของเก่าเนี่ยเขาอาจจะยังอยู่ในตัวบ้านหรือว่าคอนโดนะคะ แต่ว่าจะมีในบางกรณีเนี่ยที่เขาลงประกาศขายก่อนที่จะโดนยึดทั้งบ้านแล้วก็คอนโดเนาะเราสามารถไปเช็คตามเว็บไซต์ได้ค่ะ ในกรณีคอนโดนะคะ เราก็อาจจะเข้าไปดูประกาศซื้อขายเช่าในโครงการเดียวกันท้ายห้องเดียวกันเนี่ยเพื่อเปรียบเทียบได้ค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายจากเจ้าของเดิมค่ะ ซึ่งในส่วนของค่าส่วนกลางเนี่ยถ้าเกิดว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาค้างค่าส่วนกลางทั้งในส่วนของบ้านแล้วก็คอนโดเนี่ยเราต้องนำใบประกาศจากกรมบังคับคดีเนี่ยไปยื่นให้นิติค่ะ และนิติเนี่ยก็จะดำเนินเรื่องขอค่าส่วนกลางจากกรมบังคับคดีเองเนาะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนของนิติค่ะ ส่วนประกาศเนี่ยเดี๋ยวติ๊ดจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้ดูค่ะ แล้วถ้าเจ้าของเดิมเนี่ยไม่จ่ายค่าน้ำค่าไฟล่ะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยไม่เคลียร์ยอดนี้จริงๆเนี่ยเราก็ต้องทำใจเอาไว้นะคะ เพราะว่าค่าน้ำค่าไฟเนี่ยเราอาจจะต้องเป็นคนจ่ายเองค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นเรื่องของทรัพย์ยึดที่เราเอามาฝากทุกคนกันค่ะ ถ้าหากว่าใครสงสัยเรื่องทรัพย์ยึดในเรื่องไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ และในอาทิตย์ต่อๆไปเนี่ยเราจะมา talk เรื่องอะไรเนี่ยก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้CondoNewb ของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ